หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
อ่ะสวัสดีครับ วันนี้พวกเราอยู่ที่มัลดีฟส์นะครับ นี่ครับห้องพักเบอร์ หกสิบหก มีน้องบิงน้องไบร์ทอยู่ข้างในพ่อแบงค์มีภารกิจนะครับ ให้น้องบิงหรือน้องไบร์ทก็ได้ ถ้าใครสามารถขึ้นลอยแพจะมีใครกล้าลอยแพไหมล่ะ แบบเนี้ยแม่น้ำทะเลแบบเนี้ยกว้างใหญ่มาก เดี๋ยวเรากดออดก่อน ติ้งนอง เปิดประตูให้หน่อยครับ มีใครอยู่ไหมครับ เราจะไปเล่นลอยแพกันครับ อีกทีหนึ่งครับ อีกทีหนึ่งโอเคโอ้ลมมันแรงมาก ลมแรงแบบนี้ เด็กๆกล้าลอยแพกันไหม ไม่กล้าหรอบิงอะบิงกล้าลอยแพไหมไปเราไปดูกันครับ ที่หน้าห้องเรานะครับ จะมีสระว่ายน้ำแล้วก็มีทะเลกว้างที่นี่นะครับ มหาสมุทรอินเดียที่ต่างประเทศเลยนะ ไม่ใช่ประเทศไทยนะ เราไปดูกัน นั่นมีแพอยู่ลำหนึ่งจะมีใครกล้าลอยแพไหมบิงกล้าลอยไหมน่าลำนั้นน่ะเราเดี๋ยวเราให้น้องบิงลองก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อดันแพไปให้ เดี๋ยวเราจะให้น้องบิงขึ้นก่อน
ได้เหรอ
อึ๊บไม่รู้สิ บิงกล้าขึ้นไหมบิงอย่าเพิ่งบิง เอาอย่างนี้ บิงมีชูชีพไหม มีชูชีพไหมชูชีพเปียกไหมเดี๋ยวพ่อดูก่อน เพื่อความปลอดภัยเราจะให้บิงใส่เสื้อชูชีพไว้อะใส่ชูชีพไว้ นี่ การที่เราจะทำกิจกรรมทางน้ำนะครับ ถ้าเราใส่เสื้อชูชีพเราจะได้ปลอดภัย โอเคไปจับไว้หนึ่งสองสามนั่งหุยบิงน้องบิง บิงถอยหลังไปอีก น้องบิง <laughs> น้องบิงลอยได้ น้องบิงลอยไปกลางทะเล น้องบิง bye bye บิงบิงบิง เอาอย่างนี้งั้นน้องบิงก็ลงข้างล่างเลยไหมได้ ลงข้างล่างเลยแล้วก็เดี๋ยวลอยไปตรงนู้นไกลนู่นน่ะ ดีไหมเนี่ยน้องบิงลอยได้ มาหันหน้ากลับมา เดี๋ยวเราจะลงข้างล่างกันเลยครับ รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
ค่ะ
อ่ะ
ก็มีปลาฉลุมด้วย
ปลาฉลามอยู่ข้างล่างอึ๊บอึ๊บอึ๊บโอเค ได้ได้
ปลาฉลามอ่ะ
ปลาฉลามอยู่ข้างล่างเหรอ แล้วใครจะไปเอาอ่ะ
มันคือของเรานะ
ตัวนั้นน่ะเหรอ
ใช่
น้องบิง น้องบิงหยิบถึงไหมล่ะ เดี๋ยวให้พ่อหยิบแล้วกัน มันจะลึกไง ได้แล้วเราเจอปลาฉลามแล้ว
จะยาก
บิงจับแล้วอึ๊บได้แล้วหนึ่งตัว นี่ปลาฉลามจมอยู่ในสระน้ำเอาไปเก็บ โอเคครับเด็กๆพ่อแบงค์มีภารกิจให้ทำอีกแล้วพ่อแบงค์จะให้เด็กแข่งกันหา shark แข่งกันหาปลาฉลามตัวจริง ที่ว่ายน้ำอยู่ในทะเล ไปบิงไปไปไป ถ้าใครเจอรีบเรียกเลยนะ ตรงนี้นะครับ นี่ทะเลมีปลาฉลามอยู่ เจอไหม ยังไม่เจอไปตรงนู้นนู่น ตรงเก้าอี้นู้นไป ใช่ ใช่นู่นนู่นเก้าอี้นู้น ถ้าใครเจอเรียกเลยนะ ระวังล้มลูกระวังล้ม เจอไหมเจอไหมมีปลาฉลามอยู่ประมาณสิบตัวเยอะมาก คอยดูให้ดีเหอะ เฮ้ยบิงเจอเหรอ เฮ้ยทุกคนบิงเจอ อยู่ใต้ล่างเหรอเมื่อกี้มันโผล่ออกมานิดนึงมันอยู่ใต้ล่างครับทุกคนปลาฉลามแอบอยู่ใต้ที่เรายืนอยู่ เจอยัง ไหน ไม่ใช่ อันนั้นปลาอะไร
ปลาปู
ปลาปู อุ้ยนี่แล้วนี่ปลาลายใบ
เล่นปลานีโม่
เป็นเพื่อนของปลานีโม อ๋ออ๋อดูมองตรงรูเหรอเผื่อจะเจอเหรอ หรือว่าอยู่ตรงนี้ตามพ่อมาโอเคบิงเก่งมาก
แม่ขึ้นตรงนั้นอ่ะอ๋อได้
ขึ้นตรงนี้ได้เลย โอเคห้ามเดินใกล้กันอุ้ยมีปลาหลายสีเลยบิง อุ้ยทุกคนเราเห็นปลาหลายสีค่อยๆเดินนะอย่าเดินใกล้กัน ตอนนี้นะครับเรายังหาปลาฉลามไม่เจอเลยครับสงสัยปลาฉลามจะไปหมดแล้วอุ้ยปลากระเบน อุ้ยนี่ปลากระเบนสี่ตัวแปดตัวสวยมาก อุ้ย
ได้นะ
ใช่อันนี้เป็นปลากระเบนแมนต้านี่ สี่ตัวอุ้ยเขากำลังจะออกไปแล้วอันนี้เป็นปลากระเบนไม่เหมือนที่มากินข้าวนะนู่นไง shark shark ไบร์ทเห็นยังใครเห็นก่อนใครเห็น shark ก่อนไหนไหนไหน shark ไปไหนแล้ว shark baby shark อุ้ยทุกคนเราเจอปลากระเบนแบบ เจอแบบแล้วเขาก็ว่ายไปเลยอ่ะเราเจอแบบแป๊บเดียวอ่ะตัวสวยมาก ปลากระเบนว่ายน้ำครับแล้วก็มีคนว่ายอยู่ตรงนั้นด้วยสงสัยปลากระเบนจะว่ายไปหาคนแล้วตรงนี้มีฝูงปลาเล็กด้วยครับ ฝูงปลาเล็กปลาน้อย
พ่อแล้วปลาตัวนั้นคืออะไรอ่ะ
ไหน เออ เฮ้ยปลาตัวนั้นสวยอ่ะ
ไหนอ่ะสวยมากปลาอะไรอ่ะ
ใช่ เป็นปลาที่มีแบบตัวยาวมาก
ไม่ใช่ใบไม้นะมันคือปลา
เหมือน ใช่มันถ้ามอง
มันเหมือนปลามากเลย
ใช่มันเหมือนใบไม้นะแต่ไบร์ทบอกว่าปลาไง
นั่นไง
อุ้ยอุ้ยปลากระเบนมาอีกแล้ว
ไว้ลอยมา
อุ้ยอันนี้มันเป็นกระเบนแมนต้ากระเบนนกอ่ะ ไบร์ทนี่คือกระเบนนก ดูสิตัวเขาแบบเหมือนบินอ่ะเหมือนมีปีกบินอยู่ในน้ำอ่ะ
พ่อ
อุ้ยปลากระเบนมาเฉยเลยพ่อแบงค์ถ่ายทันด้วย
ปลาเลยอ่ะ
ใช่เหมือนเป็นนกที่บินอยู่ใต้น้ำเลยอ่ะ
แต่แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยมีใบไม้สีนี้ใช่ไหม
ใช่ รอสักครู่ปลาฉลามกำลังจะกลับมาแล้ว
หนูจะดูใต้น้ำ
เดี๋ยวพ่อดูซิมันมาตรงนี้ยัง ยังไม่หมดเวลานะใครจะเจอปลาฉลามก่อนต้องเจอจริงๆนะ ห้ามหลอก ปลาฉลามเขาชอบแอบอยู่ข้างใต้เหรอบิง
ใช่
อ๋อ เขาชอบไปเล่นอยู่ใต้ใต้นั้น ปลาเรากลับไปฝั่งนู้นกันปลาฉลามน่าจะไปฝั่งนู้นแล้ว บาสดูตัวนี้สิตัวนี้อ้วน
ใช่อ้วนมาก มันจะไปอยู่ข้างนอกอ่ะ
ไปงั้นเราเดินกลับกัน
เฮ้ย ผมกลับมาแล้วอ่ะ
กลับทางเดิมหรือจะอ้อมตรงนู้น
อ้อมนู้นดีกว่า
งั้นพ่อกลับทางเดิมนะ
นอนอยู่ด้วย
โอเค ถ้าเรากลับทางเดิมอ่ะแสดงว่าเราอาจจะเจอฉลามก่อนพี่ไบร์ทค่อยๆไปนะค่อยๆไปนะ ค่อยๆไปหรอกห้ามเดินติดกัน เจอไหมครับไม่มีใครเจอเลย ไปดูตรงนู้นสิไบร์ทบิง
อยู่ตรงขอบขอบตรง
อุ้ยบิง เฮ้ยบิงเจอแล้ว บิงเจอแล้ว baby shark
ก็พ่อช่วยบิงอ่ะ
ไม่ใช่ก็บิงยืนตรงนี้พอดี
ไม่พ่อช่วย
อ๋อเหรอไม่งั้นบิ๊กไบร์ทอาจจะเจอก่อนใช่ไหมเพราะว่ามันกำลังว่ายมาหาไบร์ทใช่ไหมนี่ทุกคนเราเจอแล้ว นี่อ้าวเขาชอบแอบจริงๆด้วยเขาไปแอบข้างใต้
หนูบอกแล้ว
ใช่เหมือนที่บิงบอกเลย ทุกคนถ้ามีหนึ่งตัวแสดงว่าต้องมีอีกห้าตัวเพราะเขาจะอยู่ด้วยกันหลายตัวนะปลาฉลามเขาจะอยู่ด้วยกันเป็นฝูงเลย เดี๋ยวคอยดูเขาจะออกมาอีกตรงนั้นเหมือนภูเขาไฟใช่ไหม
ภูเขาไฟ พ่ออยากไปแล้วอ่ะ
ไปไปนั่งพักได้เราเจอปลาฉลามแล้วเราเสร็จสิ้นภารกิจโอเคงั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบิงไบด้วยนะบ๊ายบาย